พบกับกล่องมหัศจรรย์ที่สามารถละลายโฟมได้ในพริบตา แล้วมาพบกับคำตอบเรื่องที่มาของปรากฏการณ์ฝนดาวตก สวัสดีครับ พบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสอง วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับโฟมนะครับ โฟมนี้เราก็ทราบนะครับว่าเป็นวัสดุที่ย่อยสลายยากเนี่ยเราเห็นนะครับทั่วๆไปไม่ละลายน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราจะได้โฟมเนี่ยมาจากการซื้อของพวกอาหารต่างๆใช่ไหมครับที่ใส่หรือแม้แต่ในการที่เป็นวัสดุใช้แพ็คใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาแสดงให้ดูนะครับว่าเราจะมีวิธีย่อยสลายโฟมอย่างรวดเร็วนี้ได้อย่างไรครับ ผมมีขวดอยู่ใบหนึ่งนะครับจะเห็นว่ามันมีขนาดเท่านี้นะครับ ในขณะที่ผมมีโฟมอยู่กล่องหนึ่งนะครับ ปริมาตรของโฟมในกล่องนี้จะเยอะกว่าขวดนี้มากเลยนะครับ แต่ว่าผมจะลองใส่โฟมในกล่องนี้นะครับลงมาในขวดนี้ดู แล้วก็ดูนะครับว่าเราสามารถใส่ลงไปได้เยอะขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ ผมจะโกยลงไปเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะเริ่มเต็มแล้วนะครับ แต่จริงๆเนี่ยสามารถใส่ลงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ มากกว่าครึ่งกล่องแล้วนะครับ ยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะโกย เรายังไม่เห็นโฟม เลยจากกล่องขวดปากขวดขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า เรายังสามารถที่จะใส่ลงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ สงสัยไหมนะครับว่าในขวดนี้เนี่ย มีอะไรแล้วเราสามารถที่จะทำให้โฟมเนี่ยที่ใส่ลงไป ไม่สามารถ ล้นออกมาจากขวดได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาเฉลยกันครับ เอาละครับ เรามาดูกันนะครับว่าในขวดเนี่ยมีอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกระดาษนี้ออกนะครับ แล้วดูว่าโฟมที่เราใส่ลงไปเนี่ยหายไปไหน ดูนะครับ โฟมที่เราใส่ลงไปนะครับ กว่าครึ่งกล่องเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้เองนะครับ มันมีสารละลายชนิดหนึ่งที่อยู่ข้างในนะครับ ที่สามารถละลายโฟมนี้ได้นะครับ เป็นสารละลายอินทรีย์ที่เรียกว่าอะซิโตนนั่นเองนะครับ อะซิโตนเนี่ยสามารถที่จะละลายสารต่างๆ ที่เป็นสารอินทรีย์นี่อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ขณะที่โฟมเนี่ยนะละลายได้อย่างรวดเร็ว ลองดูนะครับว่าโฟมที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะเป็นยังไง ดูนะครับ เห็นไหมครับ ละลายหายไปอย่างรวดเร็วครับ นะครับ เวลาเราใส่โฟมมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ มันก็เลยไม่เต็มสักทีนะฮะ อย่างแม้แต่โฟมกระดาษที่เราใช้เป็นภาชนะในการใส่อาหารนะครับ ก็สามารถละลายได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็จะเหลือเป็นสีนะครับที่ย้อมโฟมไว้นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำนะครับ น้ำไม่สามารถที่จะละลายโฟมชนิดนี้ได้ เมื่อเราใส่โฟมลงในอะซิโตนนะครับ ส่วนประกอบที่เป็นส่วนสายยาวของโพลิเมอร์ซึ่งละลายได้ดีจะละลายอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยอากาศที่อยู่ในโครงสร้างออกมา จนทำให้ดูเหมือนว่าโฟมถูกย่อยหายไปได้ แต่จริงๆแล้วนะครับ นั่นก็คือการละลายนั่นเองครับ ปัจจุบันมีการใช้โฟมกันอย่างแพร่หลายนะครับ โดยเฉพาะใช้ในการแพ็คของนะครับ จะเห็นได้ว่าโฟมเป็นวัสดุที่ไม่ละลายน้ำนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราจึงควรที่จะเลือกใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นจากชานอ้อยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านเคยเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไหมครับ อย่างเช่นดาวหางหรือว่าฝนดาวตก หรือที่เราเรียกว่าฝนอุกกาบาตนั่นเองนะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งสามารถพยากรณ์ได้แต่บางครั้งก็ไม่แน่นอนนะครับ เรามีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับว่าทั้งดาวหางแล้วก็ฝนอุกกาบาตเนี่ยมีความสัมพันธ์กันครับ ดาวหางเป็นวัตถุท้องฟ้านะครับ คล้ายก้อนน้ำแข็งของหินและก็ฝุ่นเกาะกันอยู่ด้วยแก๊สและน้ำแข็งที่แข็งตัว เมื่อดาวหางเคลื่อนเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้น ความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ทำให้น้ำแข็งรอบนอกระเหิดออกนะครับ ปล่อยเศษชิ้นส่วนเล็กๆ กระจายเป็นธารอุกกาบาตเคลื่อนไปตามเส้นทางโคจรของดาวหางนะครับ แต่ว่าเมื่อโลกเคลื่อนผ่านธารอุกกาบาตเหล่านี้ จึงดูดเศษหินและเศษโลหะเหล่านั้นให้วิ่งเข้ามาในเขตบรรยากาศโลกด้วยความเร็วสูง ความร้อนจากการเสียดสีกับบรรยากาศก็เกิดเป็นลูกไฟสว่างที่เราเรียกว่าฝนดาวตกครับ สถานที่ที่จะดูฝนดาวตกได้ดีนะครับ ก็ต้องเป็นสถานที่ที่มืดสนิทนะครับ มีท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆนะครับ ไม่มีต้นไม้แล้วก็ไม่มีสิ่งก่อสร้างที่มาปิดบังครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจติดตามรายการวิทยาศาสตร์สนุกๆนะครับ ก็ต้องติดตามชมรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสองกับผม ดรนิกเทรชัยพรสินศรีลักษณ์นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถส่งอีเมลมาได้ที่
isci at thaipbs dot or dot th.
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ